กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับน่ามาในช่วงเก็บประเด็นนะครับจังหวัดระนองที่เราเร่งถึงกันนะครับก็เป็นจังหวัดที่ประสบความสำเร็จในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โควิด -19 นะครับนะได้อย่างยอดเยี่ยมเลยระนองนะครับปลอดเป็นทุนมาที่บอกกันเลยมาเรแต่เดียว
ค่ะ
ปลอด 100% นะครับซึ่งแน่นอนครับมีแนวทางป้องกันเรื่องนี้ผันพือบางระนองเนี่ยทางเข้ามีไม่กี่ทางเหมือนกัน
อืม
ถ้าพูดถึงนะครับคล้ายๆภูเก็ตเหมือนกันแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแนวทางเนี่ยในการป้องกันทำกันผันพือ
ค่ะ
ท่านผู้ว่าก็ทำพันธุ์นะครับเดี๋ยวเราคุยกับทางด้านกล้อง
ค่ะ ท่านจตุพจน์ปิยมปุตระผู้ว่าราชการจังหวัดระนองกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นแสดงความยินดีกับจังหวัดด้วยนะครับที่ตอนนี้ยังไม่มีผู้ติดเชื้อนะครับท่านผู้ว่า
ค่ะ
ยังไม่มีครับ คือตอนขณะนี้นะข้อมูลณวันที่ 31 มีนาคมเที่ยงนะครับ
ครับ
นะฮะยืนยันว่ายังไม่มีผู้ติดเชื้อ นะฮะไวรัสนะครับแต่อย่างใดนะครับสำหรับผู้สู่ที่เข้าเกณฑ์เข้าข่ายต้องสอบสวนโรคทั้ง 8 รายนะครับการนี้ผลตรวจออกมาหมดแล้วนะครับ
อืม
ครับ
เป็นศูนย์นะครับก็สรุปว่าเราไม่มีผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรค
ค่ะ
นะฮะก็มีเรื่องของการเฝ้าระวังเรื่องกักตัวเองอยู่ในที่พัก นะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไร
อ่า
ส่วน หญิงสาวนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันที่สงสัยอันนั้นก็เป็นเนกาทีฟไม่ติดนะครับแต่ว่าก็ยังดูแลรักษาเรื่องปอดบวมให้เขาอยู่นะครับ
ครับผม
นะฮะก็อยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังต่อเนื่องไปอีก14วัน
ครับ
นะฮะเรายังไม่ปล่อยออกมาง่ายๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ท่านผู้ว่าครับเหมือนที่ผมเกริ่นไว้แล้วว่าเหมือนกับว่าจะโชคดีนะครับยินดีจังหวัดระนองความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยณวันนี้เนี่ยปัจจัยมาจากอะไรครับ
ปัจจัยมาจากคนระนองครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยผมบอกให้เรียนผู้อำนวยการทั้งสองท่านนะว่า
ค่ะ
ในประเทศเนี่ยปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะหยุดการระบาดของไวรัสเนี่ยคือคนไทยทั้งประเทศ
อืม
ต้องร่วมมือกับรัฐบาล
ค่ะ
นะครับซึ่งขณะนี้รัฐบาลเนี่ยต้องการให้หยุดการเคลื่อนไหว นะครับหมายความว่าอะไร
ครับ
ขอให้ท่านหยุดนิ่งๆไม่ใช่ว่าไม่ไปทำงานไปทำงานเสร็จแล้วมีการระวังตัวพอเสร็จปั๊บเลิกจากกิจการงานประจำของท่านแล้วกลับเข้าบ้านไม่ออกไปไหน
ค่ะ
ภาษาใต้เขาเรียกตอนนี้ผมพูดกับชาวบ้านตลอดนะอย่ายุกยิกหนู
อย่า
อย่า
นิ่ง
ยุกยิกค่ะ
ยุกยิก อยู่นิ่งๆครับ
ๆนะครับ อย่ายุกยิกอยู่นิ่งๆเข้า
ค่ะ
ครับ
บ้านนะครับงั้นปัจจัยของความสำเร็จของระนองเนี่ยคือความร่วมมือของพี่น้องประชาชนถามว่า 100% ไหมบอกยัง
อืม
นะครับแต่ผมกล้าพูดว่า 90% เนี่ยนะครับที่เราสื่อสารลงไปสร้างภาวะการรับรู้ให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับได้รับความร่วมมือนะฮะแต่ก็ยังมีที่เราจะต้องไปให้ สร้างภาวะความรับรู้เพิ่มมากขึ้นว่าคุณต้องตระหนัก รับผิดชอบต่อสังคม นะครับ
อืม
ดังนั้นมาตรการที่ออกมาอย่างเมื่อวานนี้ 4 โมงเย็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เข้มคือผมค่อยๆเพิ่มดีกรีขึ้นไปเรื่อยๆ ระนองไม่ได้ปิดเมืองนะครับผมเรียนท่านนะฮะ
อืม
ครับ
ไม่มีจังหวัดไหนปิดเมืองหรอกนะครับมีแต่มาตรการ
อืม
คุมเข้มบริหารจัดการในพื้นที่ให้มันเข้มงวดยังไงนะฮะที่เกิดภาวะเสี่ยงน้อยที่สุด
อืม
ดังนั้นเนี่ยเมื่อวานตั้งแต่ 4 โมงเย็นไปรถ ที่ผู้คนที่จะสัญจรเข้า ผ่านระนองตามด่านทั้ง4ด่านเนี่ยนะครับนะฮะ ผมแยกอย่างนี้ว่า คนระนองเอง ถ้าออกนอกพื้นที่ กลับเข้ามาคุณต้องกักตัว14วัน
อืม
ค่ะ
นะครับ ในส่วนของคนนอกพื้นที่
ครับ
นะครับถ้าจะเข้ามาระนองคุณต้องมีใบรับรองแพทย์ อายุไม่เกิน3วันนะครับใบรับรองว่าไม่ติดไวรัสโควิด
ครับ
ค่ะ
-19 นำมากับตัวท่านด้วยไม่งั้นหันหัวรถกลับครับ นะครับ
อ๋อ
อืม
นะฮะนอกจากว่ามียกเว้นนะครับที่จะมาเนี่ยมันก็มีอยู่ในข้อ3นะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลนะครับบุคลากรทางสาธารณสุขเนี่ย นะครับเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการกู้ภัย เนี่ยระบบการเงินนะครับ
อืม
แม้กระทั่งรถขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคการพาณิชย์ยังวิ่งได้แต่ ขอความร่วมมือเจ้าของกิจการว่าให้มีใบกำกับ มากับคนขับรถท่าน วนรถนะมากี่คน ออกมาจากไหนจะไปไหนและจะกลับออกเมื่อไหร่
ครับ
นะฮะไม่ได้ปิดว่าไม่เข้าไม่ได้เลยไม่ได้ซีลอย่างนั้นนะครับอย่างนั้นอย่าเกิดความตื่นตระหนก
อืม
นะครับ
ครับ
ก็เราพยายามซีลให้ดีที่สุดคัดกรองให้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าทุกคนที่ผ่านด่าน4ด่านเนี่ยจะต้องถูกตรวจวัดอุณหภูมิทั้งสิ้นนะครับ
อันนี้ทุกคันเลยนะครับท่านผู้ว่า
ทุกคันครับมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เว้นนะมอเตอร์ไซค์ก็ลงรถมา
อืม
ยิง นั่นก่อนนะครับ
สแกนก่อนนะฮะ
สำหรับอย่างเมื่อคืนเนี่ยผมไปตรวจที่ กระบุรีเชื่อมชุมพรนะฮะทางวังใหม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นวัฒนธรรม ความเชื่อมโยงระหว่างชายขอบของจังหวัดถูกไหมฮะ
ครับ
ข้ามกันไปข้ามกันมาอันนี้เนี่ย คนกระบุรีไปทำงานธกส.วังใหม่อันนี้เนี่ยมีอยู่รายหนึ่งทำได้ดีมากต้องชื่นชมผู้จัดการทำหนังสือกำกับมาเสร็จเลย นะครับว่ารับรองว่านางสาวคนนี้คนนี้เป็นพนักงานธนาคาร
อืม
มีภารกิจต้องไปเช้ากลับเย็นอะไรเนี่ยเนื่องจากมีภูมิลำเนาอย่างเงี้ยมีหนังสืออย่างนี้มานะครับติดใกล้กับตัวท่านแปะรูปด้วย
ค่ะ
ครับ
อันเนี้ยไม่ต้องถูกคัดกรองก็จะได้ไปเร็วไม่เสียเวลา
ครับ
นะครับอันนี้เราพยายามไม่ให้เศรษฐกิจฐานรากเกิดการหยุดชะงัก นะฮะแต่อย่างไรก็ตามคนทุกคนจะต้องตระหนักถึงเรื่องของการป้องกัน
อืม
นะครับ
ครับ
ค่ะ ล่าสุดหน้ากากอนามัยที่จัดสรรจากกระทรวงมหาดไทยถึงจังหวัดหรือยังคะท่านผู้ว่าคะ แล้วก็แนวทางการจัดสรรเป็นยังไงคะ
ทำไม แหมเก่งมากนะครับความเร็วถึงเมื่อ 8:10 น.
ครับ
นะครับขณะนี้เนี่ยมีคณะกรรมการตรวจนับนะครับอันนี้ตาม pattern ตาม process ที่สั่งนะครับเป้าหมายที่จะแจกนะครับ1บุคลากรทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่จะต้องเสี่ยงสุ่มเสี่ยงนะครับก็หลากหลายหน่วยงานแต่เราได้มาน้อยเนี่ยนะครับก็จะจัดสรรไปตามหน่วยที่เสี่ยงมากที่สุดก่อน
อ
นะคืรับนะฮะแล้วก็
ม
ผมให้ย้อนลงมาที่คนเฒ่าคนแก่ก็คือที่อยู่ในกลุ่มที่รัฐบาลขอไม่ให้
อืม
อยู่กับบ้านนะครับนะกลุ่มสุ่มเสี่ยงก็คืออายุมากกับเด็กอายุน้อย
ค่ะ
นะครับนะฮะแต่ว่าผมให้ความสำคัญน้ำหนักไปที่กลุ่มแรกคือเจ้าหน้าที่ที่จะต้องพบปะประชาชน
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตม.นะครับอสม.นะฮะอันนี้เรามีกรอบตัวเลขส่งไปกระทรวงกระทรวงก็ จัดสรรมานะครับ
อืม
ดังนั้นผมเรียนว่านะครับพี่น้องประชาชนนะครับว่ารัฐบาลไม่ได้ทอดทิ้งนะครับแต่ว่ามันมีการจัดลำดับความสำคัญ นะครับว่าใครจะอะไรยังไงในส่วนของระนองเองหน้ากากผ้าตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับ จะต้องผลิตประมาณ 200,000 ชิ้นนะครับตามจำนวน400,000
ค่ะ
ชิ้นตามจำนวนประชากรคูณ เพราะ1คนจะได้หน้ากากผ้า2ชิ้น
อืม
นะครับขณะนี้เนี่ยเราผลิตหน้ากากผ้าได้แล้ว 170,000 ชิ้นแล้วก็ ให้เคาะทุกบ้านนะครับให้ผู้ใหญ่บ้านกับอสม.นะครับเดินเคาะทุกบ้านแจก นะครับว่าบ้านนี้3หลังเอาไป6ชิ้น
ครับ
พร้อมกับให้ประชาสัมพันธ์ด้วยว่าวิธีการป้องกันตัว จากโควิดทำอย่างไร
อืม
นะครับนะฮะอันนี้ผมบอกว่านี่คือการ
ครับ
CT สแกนไม่ใช่เอ็กซเรย์แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
CT มันลงลึกกว่านั้น
อา
นะฮะเคาะเลยแล้วก็จะได้ไปดูความเป็นอยู่ชาวบ้านด้วย
ครับค่ะ
ว่า หลังนี้เป็นยังไงจะต้องเอาอะไรมาเสริมมาเติม นะครับสำหรับคนที่กักตัวเองก็เราก็มีทีมลงไปดู ขาดเหลืออะไรท้องถิ่นต้องเอาไปให้ นะครับ
อืม
พร้อมกับให้กำลังใจ ผู้ที่กักตัวเนี่ยของที่ระนองเนี่ยนะครับถ้าบางรายที่มีดูแล้วสภาพจิตใจแย่ๆผมมีทีมจิตวิทยาลงไปนั่งคุยด้วย
อืม
อืม
นะครับนะมีทีมจิตวิทยาลงไปนั่งคุยเพื่อเขาให้เขาคลายกังวล แล้วก็ หลักสำคัญคือเราจะรบชนะครั้งนี้แตกหักที่หมู่บ้านหรือชุมชน
อืม
ค่ะ
ถ้าใช้หมู่บ้านเข้มแข็งชุมชนเข้มแข็ง มีความรักความสามัคคีเอื้ออาทรเห็นใจกัน ในภาวะยามวิกฤตอย่างนี้นั่นคือ หมู่บ้านเข้มแข็งใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเดินไปอ้าวทนอีกหน่อยเนอะอีก
อืม
3 วัน หมดภารกิจแล้วก็คือต้องให้ ให้กำลังใจสำหรับผู้ที่เขายอมกักตัวเองเพื่อรับผิดชอบต่อสังคม
ครับ
อันนี้เป็นนโยบายที่ผมสั่งทุกอำเภอต้องไปทำ
อืม
นะฮะ
ครับผม จังหวัดระนองต้องถามเรื่องของด่านชายแดนด้วยครับตอนนี้เป็นไงบ้างครับท่านครับ
ด่านชายแดนปิดสนิทหมดนะครับผมเรียนว่า
อืม
เรือสปีดโบ๊ทอะไรต่ออะไรไม่มีออกแต่ว่าอย่างเรือไปเกาะเนี่ยไปเกาะพะยามอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังไปได้แต่เกาะพะยามเขา ไม่รับนักท่องเที่ยวแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
นะเขาคืน booking หมดเลย
ครับ
นะครับเขาบอกว่าเขาขอรักษาพื้นที่เขาเกาะช้างเหมือนกัน
อืม
นะครับงั้นในส่วนของชายแดนข้ามไปจังหวัดเกาะสองเนี่ยนะครับทางนู้นก็ปิดชายแดนนะครับทหารเขาตรึงไม่ให้เข้า ทางของเราก็ตรึงไม่ให้ออกคือต่างคนต่างระวังนะครับดังนั้นผมถือโอกาสนี้นะครับประชาสัมพันธ์ไปผู้ใช้แรงงานเมียนมาที่อยู่จังหวัดอื่นและกะว่าจะมาออกทางช่องทางของระนองด่านระนองปิด
ครับ
ท่านคิดว่าท่านจะมุดออกช่องทางธรรมชาติตอนนี้เอาตชด.เอาทหารซีลพื้นที่หมดถ้าท่านเข้ามาท่านไม่มีสิทธิ์เข้ามาถ้าเข้ามาตามด่านเนี่ยท่านกลับหันหัวไปเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
ท่านไม่มีสิทธิ์เข้าระนองระนองไม่รับ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
นะฮะพูด
อันนี้ชัดเจนเลยนะครับ
แรงงานต่างด้าวถ้าพูดถึงแรงงานต่างด้าวขอประชาสัมพันธ์อีกนิดหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
วันนี้นะครับ Kick Off เรื่อง ระนองเมืองหน้ากากแห่งความปลอดภัย นะครับพี่น้องระนองใส่มาหลายวันแล้วนะครับแต่ก็ยังมีนะครับที่ไม่ใส่วันนี้จะตั้งด่านกวดขันให้ทุกคนที่ออกนอกบ้าน
ค่ะ
จะต้อง ใส่หน้ากาก
อืม
พี่น้องผู้ใช้แรงงานเมียนมานะครับผมก็ขอความร่วมมือนายจ้าง กำชับนะครับถ้าออกมาตรวจพบไม่ใส่ ผมจะไม่ต่อใบอนุญาตทำงานให้ก็หมายความว่าคุณต้องกลับประเทศ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็สุดท้ายก็ห้างของผมยังปิดสุราษฎร์ปิดแล้ว
ผิดแล้วครับ
นะฮะของผมนี่ยังบิ๊กซีแมคโครโลตัสยังเปิดอยู่แต่ ผมขอความร่วมมือว่าคนที่จะเข้าไปซื้อทางห้างสงวนสิทธิ์ไม่จำหน่ายสินค้าให้ถ้าหากท่านไม่ใส่หน้ากากเข้าห้าง
อ๋อ
อืม
อันนี้ 100% กันเลยใช่ไหมครับหน้ากาก100%กันทีเดียว
นะครับนะฮะ ถูกต้องครับตอนนี้พยายามนั่นและสิ่งสำคัญฝากไปจังหวัดอื่นด้วย นะครับนะฮะใส่หน้ากาก ดึงมาปิดคางมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย
ค่ะ
นะครับถือว่าถ้าใส่ลักษณะอย่างนั้นผมถือว่าไม่ได้ใส่หน้ากาก ก็จะต้องโดนเหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
มาดึงลงมาบอกหายใจไม่ออกไม่ได้แล้วตอนนี้
อืม
นะครับถ้าหายใจไม่ออกก็ไปนอนในโรงกันนะ
ครับเดียวไม่หายใจนะครับท่าน
เนี่ยสุดท้ายนี่ผมขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องสุราษฎร์นะครับ
ครับ ครับ
นะฮะ บ้านใกล้เรือนเคียงสุราษฎร์พังงาชุมพรเนี่ยนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้การป้องกันตัวเองดีที่สุด
ค่ะ
ไม่ออกจากบ้านตามนโยบายรัฐบาลช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งของ 91% ที่จะไม่เคลื่อนไหว
ค่ะ
ครับ
ถ้าท่านทำอย่างนี้ได้ ประเทศชาติอยู่รอด จากภัยคุกคามครั้งนี้เราอยู่ในสงครามที่ศัตรูไม่เห็นตัวตน
ค่ะ
นะครับเราต้องช่วยกัน
ครับ
นะครับ
ท่านผู้ว่าครับแล้วในส่วนของแรงงานที่กลับไปเนี่ยจริงๆมันหมดทันต่ออายุเมื่อวานนะครับ31 มีนาแล้วกลับไปเนี่ย
อ๋อขยายไปเขาขยายให้ไปเดือนถึงเดือนมิถุนาครับไอ้กระบวนการต่อเนี่ย
ครับ แล้ว
นะฮะ
อืม
อย่างนี้จะส่งผลกระทบต่อภาคแรงงานไหมครับที่เขากลับไปแล้วเนี่ย
ไม่คือภาคแรงงานเนี่ยเขาปรับตัวของเขาได้
ครับ
นะครับผมคุยกับหอการค้าสภาอุตสาหกรรมแล้วมีกระทบบ้างแต่ว่าไม่มากนะเขาปรับตัวของเขามานานแล้วตั้งแต่ เริ่มเศรษฐกิจเริ่มโลกเริ่มมีผลกระทบนะครับเขาก็ปรับตัวของเขานะฮะ
ครับ นะครับท่านผู้ว่าครับยืนยันเรื่องด่านตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตอนนี้จังหวัดระนองเราไม่ได้ปิดเมืองนะครับแต่ว่าเรามีการคุมเข้มทั้ง4ด่านมีด่านที่ไหนบ้างครับเชิญครับ
ครับระนองยืนยันระนองไม่ได้ปิดเมืองแต่คุมเข้มมีกฎเกณฑ์กติกาที่จะต้องเข้าเมืองระนองขอให้เป็นไปตามนั้นนะครับด่านจุดแรกคือด่าน
ครับ
ศิลาจารึกจปรเขตรอยต่อนะครับระหว่างชุมพรกับระนอง
ครับ
นะครับด่านที่สองนะครับที่อำเภอสุขสำราญนะครับเขตรอยต่ออำเภอสุขสำราญอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา นะครับด่านรอยต่อที่สามที่อำเภอละอุ่นบ้านในวงนะครับ เขตรอยต่อของชุมพรเช่นกัน นะครับ ทางด้านเขาทะลุนะครับ จุดที่สี่นะครับที่ตำบลราชกรูดนะครับอำเภอเมืองก็เป็นจุดรอยต่อที่มาจากพะโต๊ะ
ครับ
นะครับดังนั้นทั้ง4จุดเนี่ยก็จะซีลการเข้าพื้นที่ มีการตรวจเข้มงวดเป็นไปตามแนวทางที่จังหวัดกำหนดนโยบายไว้ครับ
ครับ
ขอความร่วมมือด้วยนะครับให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับผมด้านความพร้อมด้านโรงพยาบาลครับมีการความพร้อมบุคลากรทางการแพทย์เครื่องไม้เครื่องมือไว้ยังไงบ้างครับ
พูดถึงความพร้อมเนี่ยนะฮะผมเรียนว่าจังหวัดเล็กๆบุคลากร จำกัดนะครับ
ครับ
ค่ะ
เราแต่ความพร้อมของขวัญกำลังใจของคนเนี่ยในภาวะปกติขณะนี้ตามกรอบอัตราเนี่ยพร้อมขวัญกำลังใจพร้อม นะเครื่องไม้เครื่องมือขณะนี้ที่ผมกำลังจะต้องหาเพิ่มให้โรงพยาบาลก็คือชุด PPE
ครับ
นะครับนะฮะแล้วก็ไอ้ชุดตรวจนี่ก็คงยากลำบากหน่อยแต่ว่าหน้ากาก N95 นะครับที่เรายังต้องดิ้นรนขวนขวายหานะครับนอกจากนั้นก็เป็นไปตามสภาพแล้วเราเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็ก
ครับ
นะครับไม่เกิน200เตียงเนี่ยก็ อยู่ได้ไม่เกิน150เตียงเนี่ยอยู่ก็ได้ประมาณเนี่ยตรงนี้เรามีห้อง negative pressure 2ห้อง
อืม
นะครับของโรงพยาบาลอำเภอเราทำห้อง negative pressure ไว้โรงพยาบาลละ1ห้อง
ครับ
นะครับก็ดังนั้นเนี่ยความจำกัดของทรัพยากรทำให้เราต้องไปเน้นหนักเรื่อง prevention เรื่องป้องกันเป็นหลัก
อืม
ค่ะ
ป้องกันไม่ให้เกิดดีที่สุดเพราะไม่งั้นเรา
ครับ
handle สถานการณ์ไม่ได้
โอ้ครับอันนี้สุดยอดเลยนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายครับท่านผู้ว่าครับอยากให้ท่านได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนให้ความมั่นใจนะครับถึงมาตรการของจังหวัดระนองและเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับเชิญครับ
ครับสำหรับพี่น้องระนองนะครับ ความร่วมมือที่ท่านให้ดีอยู่แล้วแต่ผมขอเพิ่มมากขึ้นยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่าไปฟัง ข่าวลือข่าวอะไรขอให้ฟังข่าวสารจากทางราชการนะครับ
ค่ะ
ครับ
จากสวทนะครับ
ครับ
จากเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์นะครับจากสาธารณสุขสำคัญที่สุดฟังจากปากผู้ว่าทุกเรื่องนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ผมออกรายการวิทยุ ที่สวทระนองเนี่ยทุกเช้า 9:30 นเพื่ออยู่เป็นเพื่อนกับพี่น้องระนอง
ค่ะ
นะครับ
อืมครับ
ผมอยู่กับท่านตลอดเวลาข้อมูลจะอัปเดตที่สุดนะครับสำหรับพี่น้องจังหวัดอื่นที่ฟังอยู่นะครับผมกราบขอร้องทุกคนนะครับอยู่กับบ้านอย่าเคลื่อนไหวช่วยรัฐบาลครับนะฮะถ้าเกิดเราอยู่นิ่งไอ้ไวรัสมันเดินทางไม่ได้มันก็จะเสร็จใครไปอยู่ในตัวใครพอมันโผล่ขึ้นมาเราก็นำท่านไปรักษา
ค่ะ ค่ะ
แค่นั้นเองแต่อย่าเคลื่อนไหวถ้าท่านไปนู่นไปนี่ไปนั่นตามใจฉัน มันแพร่ไปเรื่อยนะครับก็ ต้องขอแค่นี้แหละครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องสุราษฎร์นะครับ
ครับ ครับผม
ค่ะ
สู้ๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
ช่วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์นะครับท่านวิชุต เข้มแข็งงั้น ฟังผู้ว่าครับทุกพื้นที่นะฟังผู้ว่าทุกคนมีความรับผิดชอบที่จะรักษา พี่น้องประชาชนให้ อยู่รอดปลอดภัยครับ
ครับผมขอบคุณท่านผู้ว่ามากครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่
ครับผม
ครับ
ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านจตุพจน์ปิยมปุตระนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนะชัดเจนนะของแกนะครับเข้มข้นมาตรการทั้งสี่มุมเมือง
ค่ะ อืมใช่ อืม
ในการเข้าออกนะครับไม่ได้ปิด 100% ไม่ใช่ห้ามเข้านะ
อืม
ไปได้นะครับแต่ต้องตรวจสอบกัน